ผมมันเด็กไทยบ้าน <laughs> สวัสดีจ้า ขอบใจนะมี่แอนฟาน แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานั่งคุยนำเพราะว่าเตรียมเตรียมของยังไม่เสร็จเลยทำกาแฟอยู่ แม่ใบสวัสดีค่ะแม่ใบขอบคุณหลายๆแม่ใบนอนเพิ่งตื่นแม่ใบ <laughs> สภาพสภาพคนนอนตื่นแม่ใบเป็นไง อ่ามาแล้วมาแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทานข้าวเช้า อาหารเช้า ฮัลโหลซันชายฮัลโหล thank you thank you thank you for coming สวัสดีค่ะ มาแอบเบิง ไม่ต้องแอบค่ะ ไม่ต้องแอบมาเลยมาเลยมาทานข้าวด้วยกัน อันนี้มันไทยเนาะมาที่นี่อัน What are you uh, doing? Uh, I I eating I eating uh, morning um breakfast break breakfast breakfast for me. <laughs> Look it um mm, yummy yummy yummy. อ่าให้กุญแจเนาะมาแอบมาแอบเบิงอ่า พี ที ไอ ไม่ต้องแอบค่ะ ลงมาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเนาะค่ะเนาะอืมขอบคุณทั้งสิบเก้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออาหารเช้าของประเทศนอร์เวย์นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนดอกนะคะเนาะอยู่ที่ว่าใครใครจะทานอะไรเนาะแต่เรา ยามมื้อเช้ามักกินขนมปังหลายกว่าเนาะค่ะอาจสิมาอยู่บ่แม่นลืมตัวเนาะค่ะบ่แม่นลืมตัวแต่มันติดแหมอีหลีเด้เจ๊ว่าบางเที่ยอัน อันได้กินขนมปังนี่หอมน้ำลายไหลแหมเจ๊ว่าเออสวัสดีครับ พูดไทยได้นิดหน่อย ครับ อ๋อ แสดงว่าอยู่เมืองนอกใช่ไหม ฟัง แต่ฟังฟังพี่รู้เรื่องไหม ฟังพี่รู้เรื่องไหมเอ่ย รู้เรื่องเนาะ อยากได้กุญแจไหมมาดีเนาะมาดีเนาะอืม พี่ก็เป็นคนใจอ่อนนะ ใจอ่อนใจอ่อน เพราะว่ามันมีคนมาป่วนก็มีเนาะบางที มามามาเจว่ามา ทานอาหารเช้าด้วยกันนะทุกคน แม่ใบไประบอแม่ใบมาแม่ใบแม่ใบมาทานข้าวมาเป็นข้าวดอกอาหารเช้า มาทาน อาหารเช้ากับอัน ลูก อันนี้ก็จะเป็นไข่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่ง ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน